โอ้โห สวัสดีตอนเช้านะคะ เราตื่นตั้งนานแล้วนะคะ แต่เรายังไม่ได้เปิดคลิปวิดีโอเนาะ โอ้ยเราจะให้ดูบรรยากาศนะคะ วันนี้นะคะ นี่นะคะ บ้านเรานะคะ ข้างนอกบ้านเรา นี่ก็เพื่อนบ้านนะคะ อากาศดีแจ่มๆนะคะวันนี้ แล้วก็มาสวัสดีกันตอนเช้าๆนะคะ เช้าๆวันสดใสนะคะ จากประเทศนอร์เวย์นะคะ มีไม่มากนะคะ แต่มันมีอยู่นะคะวันนี้นะคะ วันนี้เราก็จะ พาทุกๆคนนะคะ ไปซูเปอร์นะคะ เพราะว่าเราจะไป บ้านพักตากอากาศกันในวันพรุ่งนี้ เราจะต้องไปซื้ออาหารการกินสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปซูเปอร์กันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนเช้าๆนะคะ จากช่องสาวไทยในนอร์เวย์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้อากาศมันก็ร้อนนะคะ เราไม่รู้ว่าทุกๆคนนะเป็นเหมือนเราไหมก็คือเราอะเคยอยู่ในที่มืดๆตลอดเวลา แล้วพอเวลามันมีแสงแดดอย่างเงี้ย ตอนนี้เรานั่งอยู่ในห้องกระจกนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับกล้องให้ดูเนาะ นั่งอยู่ในห้องนี้นะคะ ทีนี้แดดมันส่องออกมานะ เราก็แสบลูกตานะคะ เราเลยต้อง นั่งตรงนี้แล้วเราต้องถ่ายคลิปแล้วเราต้องใส่แว่นนะคะ เพราะถ้าไม่ใส่แว่นแล้วเราแสบเหมือนกับเรามองแสงแล้วตาเรามันจะต้องหยีหยีตลอดเวลานะคะ ตอนนี้เราก็ประมาณกี่โมงแล้วล่ะ ประมาณสิบโมงยี่สิบห้านาทีนะคะ วันนี้เราจะเล่าให้ฟังนะคะ ไม่มีใครถามอีกเหมือนกันแหละเราเล่านะ เราจะเล่าให้ฟังว่าการที่เราย้ายออกมาอยู่ คนเดียวนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่มันแตกต่างกันไหมจากที่เรามีผัวเป็นของตัวเองนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่าให้ฟังนะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องบอกก่อนนะคะว่าชีวิตที่เราเล่าเนี่ยมันคือชีวิตเมื่อเก้าปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้เรามีแฟนใหม่นะคะ เรามีซัมบัวนะคะ หรือที่เขาเรียกกันตาตามภาษาโนเวย์นะคะซัมบัวนะคะ คือเราอยู่กันแต่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ แต่อยู่ในบ้านหลังเดียวกันนะ ทีนี้เราก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ตอนที่เราอยู่กับลุงเนี่ย เราก็ยังเด็กนะคะ เราก็ขยันทำงาน เพราะเราคิดว่าถ้าเราแก่แล้วไม่มีใครจ้าง เราอยากจะทำงานทีนี้มันลำบากแล้วนะคะ เราก็เลยทำงานอย่างเต็มที่มาตลอด แล้วก็ค่าใช้จ่ายเรื่องครอบครัวทางเมืองไทยเราเป็นคนรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวนะ เพียงแต่ว่าเราเราไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ เพราะว่าลุงอ่ะเขาจ่ายได้เองนะ ฝรั่งแก่ที่นี่คือฝรั่งแก่ที่มีฐานะ ฝรั่งฝรั่งแก่ที่นี่เขาก็กินหรูอยู่ดี อยู่บ้านอยู่บ้านสวยขับรถหรูนะ เพราะว่าฝรั่งที่นี่เขามีตังค์นะ การที่เราออกมาจากแฟนฝรั่งเนี่ยคือเราทำให้ตัวเองเดือดร้อน ฝรั่งเขาตั้งอยู่ตรงนั้น ฝรั่งเขามีเงินนะคะ เราออกมาจากฝรั่งเนี่ยฝรั่งเขาไม่ต้องมีภาระอะไรรับผิดชอบอะไรเยอะแยะนะคะ เราออกมาจากแฟนเนี่ยเราต้องรับผิดชอบแล้วก็ดูแลตัวเองนะ ตอนที่เราอยู่กับลุงก็คือทำงาน ตอนที่เราย้ายออกมาจากลุงก็คือทำงานเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าตอนที่เราอยู่กับลุงเนี่ยเราสามารถที่จะมีเงินไปซื้อของฟุ่มเฟือยไปซื้อของอันนู้นอันนี้ที่มันเกินความจำเป็นก็คือเรามีเงินมากพอที่จะไปซื้อตรงนั้นนะคะ แต่หลังจากที่เราออกมาจากลุงเนี่ย ก็คือเราต้องมีค่าเช่าบ้าน แล้วก็อะไรเราจะต้องรับผิดชอบดูแลตัวเองทั้งหมดใช่ไหม ถ้าเราจัดตัดค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนั้นออกไป เราก็สามารถที่จะอยู่ดูแลตัวเองได้โดยที่ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินเหมือนกันค่ะ ทีนี้มันก็มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเนาะ ที่ว่าบาปกรรมหรือเปล่าที่เราทิ้งฝรั่งแก่ มาออกมาอยู่คนเดียวเพราะฝรั่งเนี่ยเขาต้องการให้เราเลี้ยงดูก่อนอื่นเนี่ยเราต้องอธิบายก่อนนะคะฝรั่งแก่ที่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยคือฝรั่งที่มีตังค์เราออกมาจากฝรั่งเนี่ยก็คือเราเป็นคนโง่นะคะเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันคือขุมเงินเราอยู่กับฝรั่งคนนั้นเราก็สบายนะคะแต่เพียงแต่ว่าเรามีความเบื่อหน่ายและเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะย้ายมาอยู่ด้วยตัวเองเท่านั้นเองเราทิ้งฝรั่งเนี่ยฝรั่งเขาไม่ลำบากนะคะเราอะลำบากฝรั่งที่เขาชราภาพแล้วเนี่ยเขาจะมี บ้านพักคนชราเขามีคนเลี้ยงดูเขามีคนเปลี่ยนผ้าอ้อมเขามีคนเปลี่ยนแพมเพิร์สให้นะคะการที่เราย้ายออกมาเนี่ยคือเราทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะเราเนี่ยจะต้องดูแลตัวเองลุงอ่ะเขาเราย้ายออกมาจากลุงลุงเขาสุขสบายนะคะลุงเขาไม่ต้องใช้จ่ายอะไรเพื่อเรา นะลุงเขาสบายใจนะแต่เราเนี่ยคือคนที่เดือดร้อนนะคะเราต้องดูแลตัวเองเพราะไม่มีลุงแล้วเนี่ยเราจะต้องยืนอยู่ด้วยขาของตัวเองให้ได้นะคะเราย้ายออกมาจากลุงเนี่ยเราก็ไม่ได้เอาอะไรของลุงมาเลยนะคะเงินเขามีอยู่เต็มธนาคารยังไงมันก็เต็มอยู่อย่างนั้นนะคะเราไม่ได้ไปจิกเอามาสักบาทนึงก็ไม่มีนะคะอันนี้เราไม่ได้โกรธนะคะแต่เราอยากจะอธิบายให้หลายๆคนเข้าใจถึงคำว่าฝรั่งแก่กับคนไทยที่แก่เนี่ยมันแตกต่างกันนะคะ ว่าเราอยู่เป็นโสดคนเดียวเนี่ยสี่ปีนะคะเราอยู่คนเดียวสี่ปีแล้วเราก็ ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง ได้เรียนรู้ว่าการที่เราอยู่คนเดียวโดยที่ไม่มีใครดูแลเนี่ยเราจะต้องปรับปรุงตัวแบบไหนนะคะ แต่มันก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่เยอะ เพราะการที่เราทำงานแล้วก็หาเงินใช้ได้เองเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เราอยู่ตรงไหนเราก็อยู่ได้นะ ไม่ว่าเราจะอยู่ประเทศไทยประเทศลาวจะมีผัวประเทศไหนก็แล้วแต่ถ้าเราทำงานหาเลี้ยงตัวเองได้เนี่ยอยู่ที่ไหนมันก็มีค่าเท่ากันนะคะ ทีนี้เราก็จะมาสรุปนะคะ สรุปว่าชีวิต ตอนที่มีผัวกับตอนที่ย้ายออกมาอยู่เป็นโสดเนี่ยต่างกันไหมเราบวกลบคูณหารดูแล้วนะคะ ไม่แตกต่างนะคะ เราได้อย่างเราก็ต้องเสียอย่าง เราเเราเคยได้ซื้อของใช้แพงๆของใช้ฟุ่มเฟือยเราตัดทิ้งนะคะ สิ่งที่เราได้ก็คือสิ่งที่เราได้กลับมาก็คือเราอยากจะเป็นส่วนตัวเราอยากจะทำอะไรเราอยากจะไปไหนทำอะไรก็ได้ตามใจชอบนะคะ หลังจากที่เราเป็นโสดเนี่ยชีวิตความเป็นโสดที่เรามีอยู่สี่ปีนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งของชีวิตเราที่เราได้เรียนรู้หลังจากที่เราได้ย้ายมาอยู่ประเทศนอร์เวย์แล้วก็ย้ายออกจากแฟนนะคะ สุดท้ายนะคะเราก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มาคอมเมนต์นะคะใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์มาได้นะคะเราไม่ได้โกรธนะคะเราก็จะตอบนะคะเพราะชีวิตของเราเนี่ยเราไม่ต้องการที่จะให้มีแต่คนชมนะคะมาติเราบ้างนะคะเราจะได้รู้ว่าอันไหนเราทำผิดหรือว่าทำไม่ผิดยังไงนะคะสุดท้ายนะคะเราก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่มากด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
เราวิ่งลงมาจากภูเขานะคะ แล้วเราก็ มาเยี่ยมแม่ย่านะคะ เพราะว่าวันนี้เราหยุดเราไม่มีอะไรทำเราก็จะมาพูดคุยปราศัยนะคะ มาเล่าว่าเป็นยังไงเจอใครบ้างนะบนภูเขาเป็นกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ เดินเสร็จแล้วต้องมีเรื่องเมามอยกับแม่ย่าเนาะ
Lim inn angre, står det, vet ikke hva det er.
เราหิวนะคะ เมนูเดิมๆนะคะวันนี้ พร้อมกับบรรยากาศนะคะ อย่างนี้นะจ๊ะ รถนะคะ เขามาปัดฝุ่นนะ นอร์เวย์นี่มีฝุ่นไม่ได้เขาต้องปัดนะคะ เห็นไหมทำงาน หน้าบ้านเรานี่มันเป็นไอ้นี่นะ เป็นที่ที่ให้คนเดินออกกำลังกายนะจะมีคนเดินตลอดเวลานะคะ